เล่กันโตค่ะสําหรับกิจกรรมดีๆส่งเสริมสุขภาพค่ะในพื้นที่ข้าเสศรสบาลตําบลรัศดาค่ะเขามีการจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมการปรับเ่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยการออกกําลังกายค่ะเป็นการซ่อนเต้นเรียวกว่าลายเด่นค่ะ,ะวิบวินค่ะคให้กับนักเรียนผู้สูงอายุนะคะแล้วก็คนที่สนใจให้ออกมาออกกาลังกายกันเยอะๆค่ะไปเลภาพความสนุกสนานสิเกิดขึ้นกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะน,น,าคาาน,นายนัครินยอแสงรัฐค่ะฐานนายยกเทสมุนรีตาบลบ รัสดาได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยการออกกําลังกายค่ะซึ่งทางสาธารสุขเทศบาลตําบลรัสดาก็ามีการประนักขาทึงประโยชน์ของการออกกําลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกําลังกายให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีความรูม้มีทักษะด้านการออกกําลังกายที่ถูกต้องผ่านการเต้นลายเด่นนะเต้นธรรมดาเนี่ยมันไม่อินเทรนด์ซะแล้วนะคะมันลายเด่นกันเลยคือการยืนเข้าเท้ากับเป็นเท้าเทาวันนี้และ<อ>แต่ก็เต้นท่าเดียวกัน กนนะคะชายบทเพลงที่มีจังหวะสีสนุกสนานนั่นเองนะคะวิทยากรก็ไม่ใช่วาคนที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้นะวิทยากรเนี่ยมาเป็นมือกวาดเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยนะนะคะเรียกว่าครูแน่นมาจากช่องแนนซิสสตูดิโอนะคะสูงไปลองกอดเลยนะเออไปเลยกับสกิดเหล่านะคะก็ว่ากเป็นการซ่อนเต้นผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคือครูแน่นเนี่ยเขาจะมี t ิ k กต็อกมี YouTube แล้วก็มี Facebook เป็นข้องตัวเองที่ว่ามีคนติดตามกันหลายๆคนน้องซีบกเคยไปแล่นะพี่บบวิน แกจะเต้นเมื่อก่อนมีเพลงอะไรออกมาไม่ๆอ่ะแกจะออกมาเต้นผ่านนักเรียนมาประมาณซี่คคนมาเต้นแล่านุกนีนแกเต้นนั่นนะและ้วก็บรรยากาศนะคะในการอบรมข้องเทศาบาลรัศดาเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะมีข้าวรวมมีผู้เข้ารรวมกิจกรรมเนี่ยถึงนึ่งรอยยีสิบคนค่ะทั้ทงมดทัทงมวลเนี่ยเป็นนักเรียนข้องโรงเรียนผู้สูงอายุเทศาบาลตำบลรัศดารวมไปทึ่งคนที่สนใจในการออกกําลังกายลากไล่ไหวค่ะแล้วก็ผู้นาซ่อนเต้นนะคะแล้วก็คนที่ออกกําลังกายอยู่เป็นประจํามากัน รอยว่าคนเลยค่ะอ,ออกกำลังกายไลยคนนี้ก็มั่น,นรีแปบนึงนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับการจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนข้องเทศบาลตะมนลรัศดานี้ได้ร่วมกลุ่มกันมาดูแลสุขภาพข้องตัวเองแบบนี้นะครับและก็สา้ารมารับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ,พผ่านฮอกอ้อนะครับ มีได้มังมีออกกําลังกายอาหารปลอดภัยอารมอ์ารูขยะอานามัยซิ่งแวดล้อมแล้วก็อบายหยาุกนะครับให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างยืนแล้วก็นําความรู้หรือว่าทักษะการแต่ลายแดนปณีนี้ไปต่อยอดหรือว่าแสดงโชว์ในเวทีต่างๆได้นะครับข้องทางจังหวัดหรือว่าเทศบาลตบลรสดาจะจัดขึ้นในโอกาสต่างๆต่อไปด้วยนะครับเกนุกกระตาทันนุกทังเพลินแล้วก็ได้สุกพวานนีนะคะเดี๋ยวก็เป็นกิจกรรมทีว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวกำลังการล้วก็ได้ชว์แล้วนะ